วันศุกร์แล้วค่ะ ร้านเปิดนะคะ สุขสันต์วันศุกร์ค่ะทุกคน รอคอย วันศุกร์ที่รอคอย จริงๆ ทุกวันก็เป็นวันศุกร์ได้นะคะ เราก็นี่เลย เดินทางไปทำงานนะคะ วันนี้วันศุกร์ แต่งตัวด้วยผ้าไทยนะคะ วิผ้าถุงไม่เห็น เดี๋ยวค่อยลงรูปให้ดูนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ทุกคนก็ยังมีดอกไม้ มีอุปกรณ์จำหน่ายนะคะ รวมถึงป้ายพวงหรีดนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ วันก่อนมีลูกค้านะคะจากสปป.ลาวนะคะ ติดตั้งพวงหรีดกับเรา เพราะฉะนั้นคืออยู่ที่ไหนก็สามารถติดตั้งได้นะคะ เราใช้ AnyDesk นะคะ เป็นโปรแกรมรีโมทปลายทางสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ โปรแกรมป้ายพวงหรีด ราคาสุดคุ้มนะคะ จ่ายครั้งเดียวใช้ได้ตลอดนะคะ ไม่มีอายุการใช้งาน ก็สามารถติดต่อสอบถามเราได้ตลอดนะคะ เพราะว่าเราก็ทำตลอดอยู่แล้วนะคะ ก็ปรึกษากันได้ตลอดค่ะ การใช้งานง่ายๆนะคะ การตั้งค่าการอะไรเนี่ยคือทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับนะคะสำหรับคนที่ไม่เก่งคอมไม่เก่งอะไรเลยนะคะสำหรับคนที่เก่งแล้วก็สามารถนำโปรแกรม Photoshop นะคะไปปรับใช้ประยุกต์ใช้ได้นะคะ แต่เราไม่ได้ค่ะต้องบอกว่าไหมอ่ะเป็นคนรับออเดอร์นะคะ ก็คือเป็นคนรับออเดอร์คุยกับลูกค้า แต่เวลาที่ติดตั้งเนี่ย ก็จะมีพ่อบ้านเป็นคนติดตั้งนะคะ ผู้ชายเขาก็ไม่ค่อยจะไม่อยากคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะหมายถึงว่าคุยละเอียดอะละเอียดยิบย่อย ก็เลยให้เราเป็นคนประสานเป็น PR ค่ะ เป็นคนประสาน แล้วก็เวลาจะติดตั้งมาเราก็ให้เขาเป็นคนติดตั้ง มันไม่ได้มีขั้นตอนอะไรมากมายนะคะ นอกจากว่าอุปกรณ์ของคุณมีปัญหาจริง ๆ อย่างเช่นว่ามีไวรัส หรือว่ามีการล็อกการเข้าใช้คอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะยุ่งยากนิดนึง อาจจะต้องไปฆ่าไวรัส แล้วก็ขอรหัสที่คุณตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ไม่เกิน 1 ชั่วโมงค่ะ ก็เสร็จนะคะ ก็ติดตั้งเสร็จ ยังไงใครที่สนใจก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็คุยเรื่องโปรแกรมกันไปก่อนนะ ดอกไม้ก็ยังมีนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ วันนี้ใหม่ก็จะไปทำงานประจำก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ